สวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็มา เล่นต่อนะครับ จากตอนตอนที่แล้วนะครับ กับ The Walking Dead Season ทู นะครับ เออตอนที่แล้ว อ่า ตอนนี้แหละครับ โอเคครับ ตอนนี้พอดีครับ หลังจากที่ คลีเมนไทน์นะครับ ตกลงมาจากหน้าผานะครับ ก็ไหลมาตามน้ำก็มาติดแถว บริเวณเกาะ นะครับ อีกที่หนึ่ง ฮัลโหล เหมือนเดิม สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมคะ ครับ เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมครับ ทำการสำรวจครับ เราคลิกค้างไว้ แล้วก็เคลื่อน อยากไปตำแหน่งไหนครับ ก็ ชี้นิ้วไปตามตำแหน่งนั้น ลองสำรวจที่เรือนี้ก่อน เรืออับปาง มีตรงนี้มีประมาณสองจุดนะครับ ดูแล้ว เราต้องขึ้นไปข้างบนแน่เลยครับ ให้คลิกครับ
Christa, are you there?
นี่บรรยากาศนะครับ เชิญขนลุกจริงๆ อันนี้อะไร โดนป้ายแทงหัว อยู่แล้วต้องเดินเข้าไปในป่าครับตอนนี้ โหลม ชวนหนาวเหลือเกิน ตอนนี้ก็เป็นหน้าหนาวพอดีด้วยนะครับ บริเวณ นี่ก็เดินไปเดินมาแล้วมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาเนาะ อื้อหือ ตัวอะไรก็แล้วแต่อย่าเป็นในตัว ป่วนอย่างพวกซอมบี้อะไรกันนะ ป้ายอะไร ระวังสัตว์ร้าย ผมว่าอะไรก็ไม่น่ากลัวเท่าซอมบี้แล้วตอนนี้ ในภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ สัตว์ร้ายโดนซอมบี้กินหมด มันกินงูด้วยหรือเปล่านะ พวกซอมบี้เนี่ย โอ้โห หนาวหนาวหนาว อืม จะไปทางไหนต่อดีล่ะ เฮ้ย เสียงอะไร ซอมบี้หรือเปล่า ลองเดินเข้าไปหน่อยนะฮะ เดินเข้าไปสำรวจสักหน่อย เฮ้ย รู้เสียงกา เฮ้ย ไม่มีอะไรครับ ทำเสียงไป อ้าว เอาแล้ววะ งานเข้าแล้วคันนี้ แล้วจะย่องไปดูทำไมอ่ะ อ้าว โห ไม่ใช่ซอมบี้ครับ เป็นลูกหมาที่ไหนก็ไม่รู้ครับ
It's okay, boy. It's okay.
โอเค โอเค เอาไงดีอะฮะ อืม อันนี้ดีกว่า
So, where are your owners? They around?
มาจากที่ไหน เนี่ย
If they are, I hope they're nice.
หืม อะไรอีกอะ นี่แกไม่ได้อยู่ตัวเดียวหรือไง
What's he doing?
น่าจะทำอะไรเนี่ย
Hey, what'd you find, boy? Where are you going? Wait up!
อ่า เหมือนจะมีรถ มีแคมป์อะไรอยู่แถวนี้นะครับ
Hello?
น่าจะมีคนอยู่ไหมเอ่ย มันเกิดอะไรขึ้นแถว นี้นะ
It looks pretty run over, but you never know.
โอ้ย
Let's look around for some food.
เริ่มหิวแล้ว แต่ดูเจ้าหมาตัวนี้ท่าทางอ้วนๆนะ มันน่าจะมีของกินอยู่แถวนี้แหละ ลองค้นหาดูก่อนดีกว่า
Looks like they were a happy family once. I hope they left some food behind somewhere.
อืม มีแต่รูปถ่าย กินไม่ได้ครับ ไปหากล่องนี้แล้วกัน โอ้ย ตุ๊กตา
Hmm, nothing edible.
ตุ๊กตากินไม่ได้ ไม่มีความหมายเลยตอนนี้ โอ้ มีถาดด้วย
Hey, wanna play? Wanna play catch?
เอามาเล่นกันลองมาลองเล่นกันดูไหม โอเค ไปเก็บมา ปั๊บ โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้
Okay, bring it back.
กลับมากลับมา
Good boy, good boy.
อืม ดีมาก ดีมาก เอาใหม่ เอาใหม่อีกรอบ
Wanna go again?
คือตรงจุดนี้มันก็ยังขึ้นโชว์อยู่ครับ เราก็ต้องลองคลิกประมาณครั้งสองครั้งด้วยกัน ครั้งที่สองอะ รูปแบบมันก็เปลี่ยนไป มาดูว่ามันจะโชว์อีกครั้งนึงไหม
I bet you miss this. I sure do.
โอเค ถ้าโชว์อีกครั้งนึงก็อ้าว กดอีกครั้งที่สามครับ
Let's go one more time. Go get it, boy.
อ้าวไปไปเก็บมา ไอ้หนู โอ้โห ไปสักไกลเลยคันนี้
Darn. <sighs> It was good while it lasted, though, right? Yeah, you're right. Shouldn't waste the energy anyway.
โอ้โห ลงไปหาอะไร เฮ้ย มีกระป๋องอะไรร่วงแถวนี้ไหม ดูดิครับ อาหารหรือเปล่า ไม่ใช่ อ้าว เปิดกินเรียบร้อยแล้ว
Empty. Better keep looking, boy.
อืม เจ้าหนูเอ้ย เหมือนจะไม่มีอะไรกินแล้วนะ อ้าว
Hey, boy, what's the matter?
เฮ้ย ไอ้หนู ทำอะไร
Shh, we have to be quiet.
เงียบๆหน่อย ลองเข้าไปหามันหน่อยนะครับ อื้อหือ
It's okay.
มีคนอยู่แถว นี้ด้วย
He's dead.
อ้าวไม่ใช่ ครับ
Look, you can see the bite.
นี่มัน
Looks like he tried to cut it out.
นี่มันซอมบี้นี่ ทำไมมาถูกมัดตรงนี้เนี่ย โห ยังไม่ตายเลย ตายยากจริงๆไอ้พวกนี้
It's okay. We're smart and he's not. We're smarter than all of them.
อืม เอาไงดี เอาไงดี จะจับดีไหม ดูก่อนดีกว่าครับ ความปลอดภัย
That looks like it hurt.
ว้า ให้จับไม้ โอเค สงสัยได้เวลาสังหารโหดแล้วคันนี้
Stand back, okay?
เตรียมตัวนะ เริ่ม อื้อหือ หนักหน่วง หัวเหมือนอ่อนปกเปกมากไอ้พวกซอมบี้นะฮะ เหมือนศพเดินได้จริงๆ มันยังไม่ตายเลย อ๋อ ยังยัง เอาอีกสักทีนึงครับ นี่ออกแรงเต็มที่เลยนะครั้งที่สอง โอ้ ยังยัง เอา เอาเต็มที่เลยคันนี้ แรงกว่าเดิมอีก อืม ยังอยู่ไหม เอา เอา ความชัวร์ เดี๋ยวดิ้น เดี๋ยวดิ้น เออ ยังดิ้นอีกไหมอ่ะ เป็นไง น่าจะอยู่หมัดแล้วนะ
We just have to stay out of their reach.
มันคงไม่มีโอกาสได้ลุกแล้ว มีมีดนะครับ นี่ ดึงออกมาเลย อุบวะ เอามาเช็ดอะไรกางเกงเนี่ย อื้อหือ สกปรกจริง
Still pretty sharp. At least we found something useful.
ๆผมมีผ้าเยอะแยะมา เช็ดกางเกงเฉยเลย
We won't go another night without food, okay?
โห เป็นเราเราจะเช็ดไหมเนี่ย อ่ะ แล้วแต่ เช็ดก็เช็ด ตาม ตามบทเขาอะครับ เอ๊ะ มีอะไรขึ้น
Find anything yet?
อะไร จับหน่อยเนี่ย จับหมา อืม เหมือนจะเป็น เหมือนเรามีเพื่อนละ สบายแล้วคันนี้ครับ อย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ มีเพื่อนเป็น
Well,
หมาก็ยังดี
here we go.
จะปัญหาเรื่องของกินนี่แหละ โอ้วะ
<gasps> Oh my God, thank you.
ยังเหลืออีกหนึ่งกระป๋อง
Look, a can!
โอเคไหม
Let's see what's inside.
เดี๋ยวเรามานั่งกินกันดีกว่า ครับ อย่าบอกนะว่าจะใช้ มีด
Please don't be bad.
อันนี้ โอ้โห ยังไงก็หลีกหนีไม่พ้นครับ โอ้ เจาะก็เจาะ อืม เพิ่งเสียบซอมบี้มาเลยนะเนี่ย แต่ยังว่าไม่มีอะไรแกะ อืม ไม่ อะไรเนี่ย ถั่วหรือเปล่า
Thank God.
โอเค ใช้ได้รสชาติ อ่า ว่าไง โอเคได้ อ่า เดี๋ยวแบ่งให้กิน โอเคนะ
I guess you're pretty hungry too.
เออ เราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องแบ่งกันกินฮะ โอเคนะ
Here you go.
หาเข้ามาใกล้ๆเรา โอ้ย
Hey, don't eat it all.
เฮ้ย อย่ากินคนเดียวดิ อ้าว โอ้ย อะไร ขอก็ให้แล้วอ่ะ เออ โอ้ย ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ โห คับขันมาก เป็นเพื่อนกันดีๆไม่ชอบใช่ไหม เออ ต่อยสักที เออ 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 ถีบเลย เนี่ย หมดฤทธิ์แล้วหรือยัง โอ้โห ตายละ ต้องไปดูสักหน่อยเป็นไรเปล่า อยู่ไหม โอ้โห เสียบกลางอกเลยครับ เอาไงต่อครับ โอ้โห คงไปก่อนดีกว่า หรือยังไงครับ
I'm sorry.
เออ เสียใจด้วย ขอโทษ แต่ผมไม่ชอบแบบนี้เลยครับ เราลองเปลี่ยนวิธีการกันดีกว่า โอเคนะ กลับไปที่เดิมก่อน เดี๋ยวเราลอง ลองไม่ต้องให้อาหารดูนะครับ อาจจะดีก็ได้ แหมอยากมีหมาเป็นเพื่อนร่วมทางไปด้วย ต้องลองดูฮะ ไหน ถึงตอนไหน ตอนนี้โอเค ตอนให้อาหารหมานี่ กดเลยครับ โอเค ปั๊บปั๊บเอาไง เอาเซฟอันที่สามก็ได้เอา เซฟสามไฟล์ละ น่าจะตรงถึงตรง อ่าโอเคครับ ตอนนี้พอดีเลย ต้องใช้มีดเล่มเดิมนี่นะครับ เจาะ เหมือนเดิม
Please don't be bad.
อะชึบ อ่ะเฮ้ย โอ้ยหิวแล้ว ได้กินกันงานนี้แหละ เฮ้อเฮ้อ
<sighs> Thank God.
เอาเดี๋ยวให้แกกินทีหลังได้ไหม ตะกี้เพิ่งกัดฉัน โอเคนะ เอาไงดี เอานี้แล้วกัน
Hey, don't beg.
โอเคนะ ไม่ให้นะ
I'll give you whatever's left, okay?
โอเค แหมถ้าทางจะได้ผลครับ งานนี้ อ้าว เสียงอะไร เอาคุยอีก เฮ้ย อ้าว เฮ้ย โอ้ โดนอีกแล้วครับ เอาไงครับ ต่อยสิครับ อย่างเงี้ย โอ้ย ต่อยอีกแล้ว โอ้ย เอากระป๋องข้างๆนี่แหละ หยิบเลย เคาะเข้าไปเลยครับ โอ้โห เอา เอาอีกทีครับ เคาะอีก เคาะอีก เอาอีกที เอ้ย ปล่อยดิวะ เอาถีบเลยคันนี้ เออ เหตุการณ์เดิมครับ โดนปักเหมือนเดิมแน่นอน ก็ แสดงว่าบท เนื้อเรื่องมันต้องดำเนินความ ไปตามในเรื่องครับ แต่มันจะเปลี่ยนรูปแบบของเนื้อเรื่องนิดหน่อยจากคำตอบที่เรา เลือกนะฮะ ดูท่าทางจะทรมาน ผมช่วยอะไรไม่ได้ละ เสียบเลยแล้วกัน อะจึ๊บ
I'm sorry.
ฉันขอโทษนะ เรียบร้อยครับ สุดท้ายคลีเมนไทน์ก็ต้องอยู่ตามลำพังเหมือนเดิม ในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้แล้วผู้คนที่แบบไม่รู้ว่าจะดีหรือชั่วนะครับ เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ ในซีรีส์เกมเกมนี้ครับ เราต้องเอาตัวรอด โอ้โหแต่ตอนนี้โดนกัดเข้าไปอย่างนี้ท่าทางจะลำบากครับ แถวนี้ไม่มีเข็มฉีดยาด้วย ติดเชื้อบ้าเปล่าไม่รู้ เอาแล้ววะ ถ้าติดเชื้อบ้าก็ไปกัดซอมบี้ติดเชื้อบ้าให้หมดเลยแค่นี้ <laughs> ไม่ใช่ครับ เนื้อเรื่องก็ต้องเอาตัวรอดอยู่ดีโอเค ไงต่อครับ คลีเมนไทน์น้ำตาก็ช่วยอะไรเราไม่ได้เลย ทำไมมันต้องเกิดเรื่องอย่างนี้กับเรา มือก็ถูกกัด แถมในป่านี้ไม่รู้จะเจอใครหรือจะเจออะไรอีก หลับไปงีบนึง โหสะดุ้งตื่นเลย อะไรครับ ไม่มีอะไร แต่เสียงแบบนี้คุ้นๆเหมือนเพื่อนเก่า โอ้ใช่แล้ว เพื่อนเราเอง โอ้คิดถึงจังเลย โอ้คิดเป็นไทยใช่ไหม เฮ้ยแกไม่ต้องคิดถึงฉันเลย โอ้ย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 ฉันไม่รู้จักแก ออกไปห่างฉันนะ โอ้ยขอเดินหนีก่อนแล้ว มันบอกให้วิ่งครับ แต่วิ่งไม่ไหว วิ่งไม่ออกเลยเนี่ย ทำไงดี เอ้า เดินไปแล้ว โอ้ย เร็วๆสิ รอฉันด้วย โอ้ย โอ้ย ฉันไม่รอ โอ้ย ได้เวลาคลิกรัวแล้วครับ เอ้ย เอ้ย ฉันไม่ยอมหรอก ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม เอ้ย เป็นไง เป็นไง ฮ่า ดันจนหัวขาด อ้าว ไม่ใช่ ยังมีคนมาช่วยครับ โอ้ สถานการณ์แบบนี้นี่ ยังมีคนอยู่ในป่าด้วยเหรอเนี่ย เอาไงดี เป็นคนดีหรือคนไม่ดี
I'm out. Grab her. Let's go.
เอาตามมา เร็ว พวกเรา
Come on, kid.
รีบไปกันเถอะ
We gotta get.
เอาหิ้วฉันไปด้วย โอ้ใส่เกียร์โฟเลยครับวันนี้ สเปรย์เต็มที่ครับ โห ดีนะซอมบี้มันวิ่งไม่ได้ มันเดินตะเกาะตะแกะตะเกาะตะแกะอยู่ โอ้คงมาไกลแล้วครับ
I think,
ถ้าถ้า
I think we're safe.
ซีรีส์เรื่องนี้ซอมบี้วิ่งไว มีหวังงานเข้าแน่
Yeah,
คงไม่มีใคร รอดนะ
yeah, we're good.
โอเค ปลอดภัยแล้วแหละ
Hey, you all right?
ถามเขาถามอะไรเรา ตอบไงดี I can walk อะ
I can walk.
Oh, was that so? 'Cause last time I saw you, you could barely crawl away from that lurker back there. Look, you're in bad shape, kid.
ฉันสามารถเดินได้นะ อ้าวไม่ไม่ให้เราเดินก็ดี อ่ะ สบายดี ถามอะไรต่อครับ
What are you doing out here?
Where are the, uh, the people you're with? There's no chance you made it this long on your own.
I don't want them thinking we're doing anything but trying to help you.
My friend and I got attacked.
Hmm. These folks mention what they were after?
They might have just wanted food. We were cooking some sort of weasel.
They attacked you for a weasel? Damn, that is low. They didn't mention any names, right? They weren't searching for anybody?
Hmm.
Well, I'm Luke, and this is Pete.
Hey there.
Hi, I'm Clementine.
It's nice to meet you, Clementine.
แคมคลีเมนไทน์นะครับ
But for now, we're gonna take you back to our room.
ฉันชื่อคลีเมน ไทน์
Okay, we got a doctor with us, and you look like you could use some... Oh, shit!
อ้าว เอางานเข้าอีกโยนฉันทำไมเนี่ย
What? What is it? She's... She's been bit, man.
โยนทำไมอ่ะ
Fuck. Fuck, fuck, fuck. What are we gonna do here?
โอ้เจ็บนะเนี่ย
No, it was a dog!
I didn't see any dog, Clementine.
อ๋อ ก็เห็นบาดแผลที่แขนครับ
Come on, kid.
ตอบไงดี
We just saw you with those lurkers back there.
อ่ะให้ดูแล้วกัน ฉันโดน หมากัด
No, no, just look at it, please.
<laughs> Yeah, and have you sink your teeth into Pete's neck? No way.
My neck? Why am I the one?
ไม่เน็ก ไม่เน็ก
'Cause I don't know a dog bite from a mosquito bite from a lurker bite, man.
ให้ดูก่อน
It's not.
ต้องทำสายตาให้น่าเชื่อถือหน่อยครับ
Hmm. All right. Let's see it.
Whoa, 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 hey, watch yourself. Hey, don't look at me like that. You're the one that's bit here, okay?
ถ้าแถวนี้มันจะมีหมาได้ไงวะนะ ใช่ป่ะไม่รู้ <laughs> นี่ไง
See?
โดนกัด
Is it, uh, is it like she says?
Hmm.
อื มดูแล้วไม่น่าจะใช่ซอมบี้กัด
Well, it could be a dog. Hard to say. So where'd this dog go?
น่าจะเป็นหมาจริง
The one that did this.
And what, what does that matter, Pete?
ๆ แล้ว
Seriously.
หมามัน ไปไหนล่ะ
I want to know how believable her story is.
เออฉันฆ่ามันไปละ
I... I killed it.
What? Really? A dog shows up and bites you and you just kill it?
อะไรนะ
What would you have done?
I don't know.
It attacked me.
Still, you don't,
มันโจมตี ฉัน
you don't kill dogs.
ฉันเลยต้องฆ่ามัน
Clementine?
Yes?
You telling us the truth?
เอาอะไรเดีย
Look me in the eyes when you answer.
แยกแล้วกัน
Yes.
Well, all right, Clementine. That's good enough for me.
Well, what else was she gonna say?
I've got a good bullshit detector, Luke. That's why you can never beat me at poker.
<laughs> You don't always beat me at... All right, how can you be sure?
Well, I'm sure I ain't willing to leave a little girl in the woods to die when we got a doctor with us that can make a call. We can have Carlos take a look at it first.
Nick ain't gonna like this. Not with what happened to...
You don't have to remind me of that, boy.
Right. Sorry, sir.
Come on.
โอเค อ่า ถึงที่พักแล้ว
Clementine, are you feeling all right?
I'm fine.
I'm fine I'm fine ฉันยังสบายดีอยู่
Well, you better be fine,
โอเค
'cause I ain't carrying you anymore with that bite on your arm.
โอเค นะ
Don't worry.
ฉันไม่เป็นไรหรอก โอ้ย โอ้ จบตอนพอดีครับ
Ah, shit.
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้าแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวสวัสดีครับ